มาเช็คสัมภาระว่าเอาอะไรมาบ้างเอาอะไรมาบ้างมา,มาดูกันโอ,อ,อ้ขาดไม่ได้เลยพี่ทานทานนี่นี่เปร้เปรเหรอผ้านเนกประสงได้ได้สองดอกเรื่อยเื่อยเหรอน้ำ นี่อาหารอาหารหวานเผาโอ้มีเก้าอี้ด้วยมีเก้าอี้ตึ๊บเก้าอี้เด็กเอานั่งพูนนั่งนี่นั่งพูนนั่งตรงนี้นั่งตรงนี้อ่าน้ำแข็งน้ำแข็งหมดยังอ๋อเปรมาสองอัน เพลมาสองอันเผื่อเราได้ใช้เดี๋ยวจะผูกสักหนึ่งอันก่อนคุณระวังน,นะโอเคอาวเหรอไ้สงใจนะเปลของพี่ปูนพี่ปูนนอนไหมลูกไม่แรือพีอ่ปูเระอันนี้อันนี้อะไรสนใจอนะของพ่อ ของพ่อไม่ได้อดดนดเลยคเปครับแม่มมจ่อไแม่บอกอันนีนอะเดี๋ยวมอ่ะเดี๋ยวมันก็ต่ำครับลูก ที่นองปุนมามานี่แหละนั่งอยู่ตรงนี้แหละโดยจะนั่งบนเปยนั่งไหมนั่งนั่งที่ไหนนั่งตรงนี้มานั่งตรงนี้ตรงนั้นเกะกะมามานั่งตรงนี้มามานั่งตรงนี้ค่ะลูกเดี๋ยวมามานั่งตรงนี้ตรงนั้นเขาจะทำงานกันนี่มาไปนั่งตรงนน้นไป จมบาดแลเหรอบ้าจมบาดาลเหรอเอ๊ะไปนั่งน้องปุณอยากก่อไฟหรือเปล่า ดูน้องปุ่นเดียวเนาะดูน้องปุ่นเดียวสวัสดีครับก่อนอันนี้ไม่ว่างเนะเพราะว่าก่อไปเป็นชั่วโมงก็จะติดตอนนี้ติดแล้วค่อนข้างชัวร์ละวว่าเราได้ย่างอาหารแน่นอน <c oughs> มาติดไข่อะเอ๊ะไข่อะยาวเนี่ยพากากนี่ลงมานี่เนี่ยตึ๊ดตึ๊ดว้าวขยันมากมาพักที่ไหนครับเนี่ยบนเขาครับบนเขาบนเขาอยากช่วยอยากช่วยหน่อย อยากช่วยหนาะว่างั้นอยากช่วยหนาอยากช่วยหนาคนนึงก็อยากช่วยอีกคนนึงก็ไม่อยากช่วยใ <c oughs> ส่หไหมใส่แล้วลูก <c oughs> น,นะนมาลองดีน่าจะได้เสร็จแล้วลูก

อันนี้มันก็สูงไป ลูกพี่ผู้จ่ากินจุกกินได้ไหมได้แม่ย่างก่อนอย่าเล่นมีดเอามาไว้ปุน่นเดี๋ยวแม่ย่างให้นะ ไม่เอาลูกชิ้นมาให้พี่ปุนด้วยเหรอแม่ยังไงนี่มันจะกินแต่เรากินเบอร์เกอร์อันไหนอ่ะเอาพี่ปุนอยากกินอันไหนล้ะลูกปูอัดไหมไม่ดอันนี้ดีพี่ปุนอยากกินบุอดนะไม่พีปุม่กินบุอดนะ ีสวัสดีครับสวัสดีครับไม่เจอพี่จุรีเลยครับพี่จุรีไปไหนไม่รู้แชร์ไปให้แกพี่จุรีรบส่งไปว้าว wow. สวัสดีครับชอบไหมบรรยากาศจริงๆผลจะตกนะเราย้ายาสถานที่ย่างมนาะสองที่ละที่แรกก็ข้าง,างๆนี่แหละแต่ว่าดูแล้วมันมันจะไม่มุมฝนเราก็เลยต้องขยับเข้ามาข้างในพอมาถ่ายมุมนิดดิตรงนั้นมันก็สู้คันเป็นไปเลยนะ bởi ăn nước, sao mày ăn nước bỏi chẳng à หลากรอเลยหมดยังหมดยังลูกเล่นได้ใช่บรรยากาศทุกคนมันได้อยู่กับครอบตัวได้อยู่กับคนที่เรารักนะเนาะไม่ต้องไปไปยึดติดอะไรกับร้านอาหารมาก ไม่ต้องไปอะไรกับอไร้าเรียกว่าอะไรอะมือถือมากลูกก็วิ่งเล่นตามป่าลูกก็วิ่งเล่นตามป่าไม่ได้กลัวเลยเลยเนี่ยดูน้องคุณถ้าควันไปทางนั้นก็หลบครับหลบออกจากควันหลบออกจากควันเห็นด้วยใช่ครับใช่ครับเห็นไหมแม่เห็นแต่ว่ากำลังกำลังปรับอยู่ค่ะอ่าค่อยๆอปรับ นี่แหละครับเขาเรียกว่าเป็นเป็นกลกลวิธีให้เราได้อยู่กับลูกครอบตัวอีกอย่างหนึง่งโดยที่เราอยากจะให้เขาออกลังกยเขาก็ไม่ยอมออกลังกยกับเราใช่ไหมดังนั้นเราก็หากลวิธีให้เขาได้มาทํากับเราเนี่แหละก็คืออย่างก็เป็นเรื่องสนุกสนุกอยูน่นะสนุกอยูอยอย่ไม่จำเจอะไรเงี้ยช่วยกันทำ ไม่มาแล้วะอ่าไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวรีบุด้วแม่บอนนะไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้นะครับพี่ปุณไปตรงนู้นเลยอ่าพี่ปุณไปตรงนู้นเลยตรงนี้ไม่ได้หมูเราหมดยังยังค่ะแต่ว่ายังไม่ได้หมักเส้นยังไม่ได้หมักอ่ะค่าหมักมาเลยก็ได้แ้่ใครคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับเข้ามาแล้วก็ฝากเคาะจอเคาะใจนะครับเป็นกำลังใจให้กันก็อาจจะเห็นแค่นี้แหละนี่คือ เรียกว่าเป็นเป็นบรยาานบรยากาศเป็นบรรยากาศที่เราหลายคนนะครับหลายหลายคนต้องการและไม่มีโอกาสนะครับตัวผมเองก็วางแผนไว้นานอยู่นะครับเด็กจะมาตื่นเช้ามาก็คุณคิดอยู่ว่าเอ๊ะทำยังไงดีศึกษากันประมาณสี่ชั่วโมงนะครับ,รบถึงเริ่มออกไปซื้อหมูซื้อไก่แล้วก็เดินทางมาเขาไม่กับเขียงเขาไม่กับเขียขเข่ยทำไมไม่เอานีึไม่มันจะได้หั่นแลจะได้างี พี่ปุนพร้อมยังจำไม่พอนี่นี่นี่จะกินหรือยังเหี๋ยวฮะวจะเอาอันนี้ให้เจ็บจันะอะไรนะเอาอันนี้ให้เจ็บทำอันนี้ให้เสร็จก่อน้อๆอ,อ,อันนี้ก็ทำเพื่อลูกนะครับเพื่อลูกชอบอหอมมากเลยนะคุณ จะอันนี้คือหนูหาที่เจ็ดใช่ไหมอ,ไไหอร่อยมากเลยพี่ปูนเอาไหมไม่เอาอะฮะไม่เอานี่เอาก็เอาปากมาชิมทุกชิ้นย่างไงไม่ต้องเดี๋ยวไม่เข้าปากเลยแล้วอ,อีกไหมกลัวพ่อแม่เสียใจไม่เอาใช่ไหมงั้นป้ากินหมดนะ พอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วมาอันนี้มาจะได้ใช้แล้วมาจะได้ใช้แล้วมาเสร็จแล้วมามาเอามา,า,มานี่หมดยังหมดยังในปากอ่ะหมดยังไปเอาอีกเลยมาหมดแล้วอ่ะเอาเอารสชาติดีมากมาพี่ปุ่นไปกินก่อน เดินมาเร็วๆี่ปุ่นครับไปไปกินก่อนเร็วๆปุ่นหมาแย่งแล้วนะนั่นนั่นไปดูดิหมาแย่งแล้วนะเนี่ยมาแล้วเนี่ยให้หมากินได้ไหมมามานี่นี่นะมานี่มามุมนี้มาเร็วเอ๊ะี่ปุ่นมามานั่งเก้าอี้เร็วๆเอาอย่ามาทำแม่อยู่ใครอยู่มันมา มาพี่ปุนมาตรงนี้เดี๋ยวเร้อลูกก็กินยากหนนะยนีหมหมาก็สองตัวามาอยู่ไหนเนาะหมาก็สองตัวเลยทักาทายคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับเรามาสร้างความสุขด้วยตัวเองกันอันนี้ก็สุขแล้วแหละเอามาให้ลูกมาน้้งคน

เดี๋ยวไม่สบายต้องเทไหมพี่หรือว่าเดี๋ยวไม่เทมัดข้อรองเท้าลูกข้อ, <c oughs> อหรือลูก นั่งก็ได้ไหมนั่งก็ได้นั่งก็งกจับจับซ้ายจับขวาดีๆจิ้มเราก็ต้องทำมาเนาะซ้อใหม่มือนี่แหละโอ้มือเพืออ่อนก็ล้างหน่อยปุ้นเอาอีกไหมขยับมานี่มาขยับมานี่ ไหมแม่นไหมแม่นไหมกินดีๆว้ากำลังเงยอะหมดยังหมดระบอกครับหมดระบอกพร้อมเสิร์ฟ 小弟弟。 กเ้เาหันหน่อยไม่ต้องหันแล้วแม่แนันกามาเป็นคุณหนุ่ยแล้ว <c oughs> ที่ปุ้นหมดยังครับหมดแล้วอฮ้ยหมดไวจังเลยปับนึงน,นะเดลิเว <c oughs> อรี่มาแล้วแป้่หิวน้ำนะ้นอำอะไร น้ำที่หลังน้ำที่หลังเข้ากินก่อนมันไม่จบหรอกอร่อยไหมอะอร่อยครับโอ้ยน่นู่น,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 นก่มาอีกมาฝ <c oughs> นตกแล้วขั้นต้น ฝนตกล้หมดยังไม่ใช่ล้ไม่ใช่แล้วอย่าเพิ่ง<ม>กินนี้ให้เสร็ก่อน,นจะมาหมูทำน้ำทำยังไงฮะน้ำที่หลัง Làm gì right. okay. <laughs> <không> <laughs> Đi mày? เขาเน้นใช่แต่ไอ้ที่โค้งนี่คือแบบมันมันอ,อยู่ใน,นตัวเนา<อ>ะไปเนี่ยส,สวัสดียังสวัสดียัง เาอกว่าเปลี่ยนมั้ยถ้าฝนตกมาเราจะอยู่รอดไหมเขาตกแรงมากๆาไม่รอดอืมเจ็บนะอะ